เพื่อความมันอันจะสุกเร็วนะพี่น้องเนาะ เราจะเลือกเข้าไปกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลย เราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อนๆ มีแต่ไข่มันเลย งานนี้หน่อไม้เยอะเราต้องทำ ไปกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลย เราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อนๆ บ่หลายประมาณโลหนึ่งเนาะคะ ถุงหนึ่งเนาะ ประมาณถุงละโล มันก็จะเอาหน่อไม้ใส่เลยนะคะเพื่อน ก็ แล้วเนี่ยก็สิมาใส่ถุงพี่น้อง ใส่ถุงเลยสิเป็นหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ถุงก็สิถุงรุ่นนี้แล้วพี่น้อง ก็สิจะเอายาวเท่ากันเลยนะคะ ก็นึ่งไว้แล้วหัวหนึ่ง แดงหมดเลย ข้าวหน่อไม้พี่น้อง แค่เดินผ่านก็เทน้ำออกให้หมด แล้วเวลาเรานึ่งหน่อไม้จะมีน้ำขึ้นมาอีกนะคะ เป็นน้ำของหน่อไม้เนาะ ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ตัดออกนะคะเพื่อน ก็นึ่งไว้แล้วหัวหนึ่ง แดงหมดเลย ข้าวหน่อไม้พี่น้อง แค่เดินผ่านก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตัวแดงหมดเลยพี่น้อง เห็นแล้วหน่อไม้ ตัวแดงหมดแล้ว คัน คายหน่อไม้พี่น้อง แล้วเนี่ยก็สิมาใส่ถุงพี่น้อง ใส่ถุงเลยสิเป็นหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ถุงก็สิถุงรุ่นนี้แล้วพี่น้อง ก็สิได้สิ เสร็จเนาะ แบบนี้เสร็จพี่น้อง เราก็จะมาดูที่ว่าเขาเท่ากันไหมเนาะ เราต้องให้เขาเท่ากัน เวลามัดจะง่ายนะพี่น้อง มีแต่คายมันเลย งานนี้หน่อไม้เยอะ เราต้องทำ มีแต่คายมันเลย งานนี้หน่อไม้เยอะ เราต้องทำ เวลานึ่งสุกสีเหลืองเต็มเลยพี่น้อง เอาน้ำออกให้หมด แล้วเวลาเรานึ่งมันจะมีน้ำออกมา ได้ติดด้วยนะ เวลาเรานึ่ง ตั้งไว้ ได้3 ถุง ประมาณนั้นสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตัวแดงเมื่อไหร่พี่น้องเห็นแล้วหน่อไม้ ตัวแดงเมื่อไหร่ ขั้น ค่ายหน่อไม้มันจะง่ายเนี่ย เวลาเรามา ก็ตั้งไว้เพื่อนตั้งไว้แล้วก็จะรอไปนึ่งเนาะเราจะรอไปนึ่ง ไปกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลยเราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อน ตัดออกให้มันเท่ากันอย่างนี้เวลาเรามัดเนาะก็นึ่งไว้แล้วหัวนึง แดงหมดเลย ข้าวเราใหม่เนาะ แค่เดินผ่านก็หน่อไม้เราก็จะผ่าครึ่งอย่างนี้เนาะ ผ่า คือน้องมันใหญ่โหดพี่น้องน้องมันใหญ่เกินก็ต้องผ่านะพี่น้อง ต้องผ่า เสร็จเนาะแบบนี้เสร็จพี่น้อง เราก็จะมา ดูที่ว่าเขาเท่ากันไหมเนาะ เราต้องให้เขาเท่ากันเวลามัดจะง่ายนะพี่น้องนะ แล้วเนี่ยก็สิมา ใส่ถุงพี่น้องใส่ถุงเลยกินเป็นหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ถุงก็สิถุงรุ่นนี้แล้วพี่น้องก็สิ ตัดออกให้มันเท่ากันอย่างนี้เวลาเรามัดเนาะมัน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเนี่ยคลิปก็หน่อไม้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ หน่อไม้เราก็จะผ่าครึ่งอย่างนี้เนาะ คือน้องมันใหญ่โหดพี่น้องน้องมันใหญ่เกินก็ต้องผ่านะพี่น้อง ต้องผ่า ก็นึ่งไว้แล้วหัวนึง แดงหมดเลย ข้าวเราใหม่เนาะ แค่เดินผ่านก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเนี่ยคลิปก็หน่อไม้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลยเราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อน เพื่อความมันอันที่สุกเร็วนะพี่น้องเนาะ เราจะเลือกครับ แล้วเนี่ยก็สิมาใส่ถุงพี่น้องใส่ถุงเลยกินเป็นหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ถุงก็สิถุงรุ่นนี้แล้วพี่น้องก็สิมีแต่ค่ายมันเลย งานนี้หน่อไม้เยอะเราต้องทำอ่ะ แล้วเนี่ยก็สิมาใส่ถุงพี่น้องใส่ถุงเลยกินเป็นหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ถุงก็สิถุงรุ่นนี้แล้วพี่น้องก็สิกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลยเราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อนๆ มีแต่ค่ายมันเลย งานนี้หน่อไม้เยอะเราต้องทำให้กินเนาะ ยัดใส่ถุงเลยเราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อนๆ มันจะง่ายเนี่ย เวลาเรามัด ก็ตั้งไว้เพื่อนตั้งไว้แล้วก็จะรอไปนึ่งนะคะเราจะรอไปนึ่ง เท่ากันนะคะเรียกก็เท่ากัน เวลาเขามัดมันจะง่ายกว่านะพี่น้อง มันหนวดเงาซ้ำกันนะพี่น้อง มีแต่ไข่มันเลย งานนี้หน่อไม้เยอะเราต้องทำก็เทน้ำออกให้หมดแล้วเวลาเรานึ่งหน่อไม้จะมีน้ำขึ้นมาอีกนะคะเป็นน้ำของหน่อไม้เนาะ ถ้าเรามันไม่เท่ากันเราก็ตัดออกนะคะเพื่อน ไปกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลยเราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อน มันจะง่ายเนี่ย เวลาเรามัด ก็ตั้งไว้เพื่อนตั้งไว้แล้วก็จะรอไปนึ่งนะคะเราจะรอไปนึ่ง แล้วเนี่ยก็สิมา ใส่ถุงพี่น้องใส่ถุงเลยกินเป็นหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ถุงก็สิถุงรุ่นนี้แล้วพี่น้องก็สิ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเนี่ยคลิปก็หน่อไม้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลยเราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อนๆ ไปกินเนาะ ยัดใส่ถุงเลยเราจะไปทำการนึ่งนะเพื่อนๆ ก็เทน้ำออกให้หมดแล้วเวลาเรานึ่งหน่อไม้จะมีน้ำขึ้นมาอีกนะคะเป็นน้ำของหน่อไม้เนาะ ถ้าเรามันไม่เท่ากันเราก็ตัดออกนะคะเพื่อน ตัดออกให้มันเท่ากันอย่างนี้เวลาเรามัดเนาะมัด เวลาหนึ่งสุกสีเหลืองเต็มเลยพี่น้อง เอาน้ำออกให้หมดแล้วเวลาเรานึ่งมันจะมีน้ำหน่อไม้ เวลาหนึ่งสุกสีเหลืองเต็มเลยพี่น้อง เอาน้ำออกให้หมดแล้วเวลาเรานึ่งมันจะมีน้ำหน่อไม้จะเอายาวเท่ากันเลยนะคะ ก็เทน้ำออกให้หมดแล้วเวลาเรานึ่งหน่อไม้จะมีน้ำขึ้นมาอีกนะคะเป็นน้ำของหน่อไม้เนาะ ถ้าเรามันไม่เท่ากันเราก็ตัดออกนะคะเพื่อน ก็นึ่งไว้แล้วหัวหนึ่ง แดงหมดเลย คายหน่อไม้พี่น้อง แค่เดินผ่านก็เทน้ำออกให้หมด แล้วเวลาเรานึ่งหน่อไม้จะมีน้ำขึ้นมาอีกนะคะ เป็นน้ำของหน่อไม้เนาะ ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ตัดออกนะคะเพื่อน มีแต่คายมันเลย งานนี้หน่อไม้เยอะเราต้องทำ ก็นึ่งไว้แล้วหวดหนึ่ง แดงหมดเลย คายหน่อไม้อีกเนาะ แค่เดินผ่านก็เท่ากันนะคะ เรียกว่าเท่ากัน เวลาเรามัดมันจะง่ายกว่านะพี่น้อง มันหนวดยาวส่ำกันนะพี่น้อง เท่ากันนะคะ เรียกว่าเท่ากัน เวลาเรามัดมันจะง่ายกว่านะพี่น้อง มันหนวดยาวส่ำกันนะพี่น้อง เวลาเรานึ่ง ตั้งไว้